โรงพยาบาลทางภาคอีสานถ้าเป็นโรงพยาบาล ทั่วไปสภาพที่เราเห็นเนาะตั้งแต่เปิดลิฟต์ออกมาเนี่ย คนไข้อะจริงๆแล้วในตึกหนึ่งเนี่ย จะรับคนไข้ประมาณ40ตอนนี้มี64คนพยาบาลหรือแพทย์ หรือเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลคนไข้น่ะ ทุกคนได้รับการเรียนการอบรมมาหมดเลยให้ดูคนไข้ครอบคลุมทั้งกาย จิตสังคมจิตวิญญาณ แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่คนไข้มันล้นมือพยาบาล1คนดูแลคนไข้10กว่าคน นั้นจะดูได้เพียงมิติเดียว คือมิติกาย ทำแผลฉีดยานู่นนู่นนี่นี่ หมด1วัน1เวรนะคะนั้นการที่เราจะได้ดูแลคนไข้ได้ครบในเรื่องของกายจิตสังคมจิตวิญญาณ เราจะต้องมีคนมาช่วยเหลือดูแล
คนไข้โครนิกหรือว่าคนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ย ที่ป่วยเรื้อรังใช่ไหมสภาวะจิตใจเขาก็จะหดหู่ท้อถอยอยู่แล้ว ถ้ามาเจอกับ สภาพแวดล้อมโดยเฉพาะญาติพี่น้องลูกหลาน ที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลหรืออาจจะไม่เข้าใจคือเขาดูแลมานาน แล้วเขาก็อาจจะเหมือนรู้สึกเบื่อนะไม่ค่อยมาดูแล ประกอบกับคนไข้ไม่ได้รับการเตรียมสภาพจิตใจถ้าเขาไม่ได้รับการเตรียมที่ดีเนี่ยเขาก็จะ อยู่ในสภาพที่เหมือนหดหู่ยอมรับกับ สภาพการเจ็บป่วยไม่ได้
สิ่งที่เขาต้องการคือมีคนมาชี้นำว่า จะต้องดูแลอะไรบ้างบางคนเขาไม่รู้นะคะบางคนเนี่ยญาติเยอะแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรให้บางคนก็ไม่ได้ให้ช่วยในเรื่องของกายเรื่องปั๊มเรื่องใส่ท่อนี่ไม่ได้ให้ช่วยญาติก็ไม่รู้จะทำยังไงพากันนั่งเศร้าพากันนั่งรอร้องไห้รอว่าพอคนไข้หยุดหายใจปุ๊บเขาก็เศร้าโศกเสียใจมากขึ้นแค่นั้นนะคะแต่ถ้ามีพระสงฆ์หรือว่ามีจิตอาสามาคอยชี้แนะเขาว่าการที่จะ รอคนไข้ที่จะเสียชีวิตเรามีวิธีการ
เราจะทำอย่างไร ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ เข้าใจเรื่องความเจ็บป่วย ยอมรับความเจ็บป่วย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้เขาได้เข้าใจว่า ความจริงแล้ว ใจของเขาไม่ได้ป่วย
พระอาจารย์มาเยี่ยมผู้ป่วยที่ใดเราเห็นผู้ป่วย มีใจสู้ มันเป็นกำลังใจดีดีจ้ะ
งั้นการที่จะรักษาใจได้ มันต้องมีขบวนการนั้นก็ขอให้คนไข้นอนอยู่ก่อนเนาะ แล้วเราก็ไปคุยกับญาติแยกตัวไปคุยตรงไหนก็ได้ที่ห่างจากเตียงคนไข้สักหน่อยหนึ่งหามุมคุยกันว่าตกลงน่ะ ความหวังในการรักษาของคนไข้คืออะไร ถ้าเขาหวังหายอย่างเดียวเท่านั้น เรื่อง palliative หรือเรื่อง end of life หรือเรื่องกิจกรรมทางศาสนาที่จะให้มีความสุขหยุดไว้ก่อน ห้ามนำเสนอนะคะถ้าจะนำเสนอต้องนำเสนอในรูปแบบของนิทานหรือว่าเคสนั้นเคสนี้อะไรประมาณนั้นบ้างนิดหน่อยทั่วไปค่ะถ้าบอกว่าหมดหวังเราไม่หมดหวังเรายังมีอีกหนึ่งหวังคือหวังอย่างนี้ แล้วญาติมีส่วนช่วยได้เต็มที่เต็ม 100% เราก็ต้อง empower คือให้กำลังใจญาติด้วยว่าเขาสามารถทำได้ เขาเท่านั้นที่จะส่งได้ เราเป็นแต่เพียงผู้บอก เพราะว่าเราบอกเสร็จเราก็เดินจากไป แต่ว่าญาติเขาต้องอยู่ตลอดเขาต้องช่วย
ทางเจ้าหน้าที่เราก็จะไปประเมินคนไข้ก่อน ว่าเขามีความต้องการ ที่จะนิมนต์พระมาไหมเพราะว่ามันก็จะมีอีกกรณีถ้าคนไข้ที่เขาไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยเหมือนไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย การที่นิมนต์พระมาเขาก็จะมองไปอีกลักษณะหนึ่ง ยิ่งสมมุติว่าเขาป่วยเรื้อรังใช่ไหมเขาก็จะถูกมองว่าใกล้ตายแล้วนะญาติหรือคนรอบข้างเขาถึงจะนิมนต์พระมา แต่ว่าถ้าคนไข้ที่เขาเคยไปวัดไปทำบุญเขาจะร้องขอเพราะว่าเขาเคยทำใช่ไหมคะเคยใส่บาตรเคยทำบุญทุกวันอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกญาติ
การที่เราสามารถที่จะรู้พื้นฐาน ของผู้ป่วยได้ก่อนก็ดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่าผู้ป่วยนี่มีพื้นฐานมาอย่างไร ซึ่งจะทำให้เราไม่ได้เริ่มที่ศูนย์ เราก็จะสามารถ เข้าไปง่ายขึ้น ตรงนี้พระอาจารย์หนึ่งพยายามพูดเสมอว่า เราต้องทำทีมร่วมกับทางโรงพยาบาลด้วย
ได้บ้างนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่สามารถหยิบจับอะไรเองได้
เราต้องทำความเข้าใจว่าพระมาให้กำลังใจนะ มาเยี่ยมนะ ไม่มีอะไรมาเยี่ยม มากับทางคณะของพยาบาลของหมอของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล มาเยี่ยมมาให้กำลังใจมาให้ธรรมะผู้ป่วย ก็มาพบปะกับญาติๆเราก็เอา ศาสนพิธีกรรมเข้าไปเชื่อมโยงให้เป็นพิธีบุญ ญาติๆก็มองเห็นว่าอ๋ออย่างน้อยผู้ป่วยเราได้ทำบุญนะได้สร้างบารมีนะ เขาก็มีความคิดว่าโอ้จากหนักอาจจะได้เป็นเบาจากเบาเนี่ยอาจจะได้คลายจางหรือว่าหายจากโรคที่เป็นอยู่ นี่คือความเชื่อ ที่เกิดจากความศรัทธาและความเลื่อมใสในพุทธศาสนา
ติปาตาเวรม มณีสิกขา
พอผู้ดูแลเข้าไปสัมผัสเขาจับมือเขา หลายครั้ง ที่ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกว่า สัมผัสนั้นอบอุ่นมาก เคยถามผู้ป่วยผู้ป่วยบอกว่า มันสำคัญมากเลย ใครก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามีใจเมตตา ที่จะสัมผัสตัวเขา ที่จะทำให้เขารู้สึกคลายจากทุกข์ได้เนี่ยเขาบอกว่า เพียงเท่านี้ก็ทำให้เหมือนกับ ความป่วยไข้ของเขาหายไปทั้งครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พอคนไข้อยากตายอยากตายมากๆพูดอะไรก็ไม่ฟังสมมตินะจะมีคนไข้ประมาณนี้อยู่ถ้าบอกอยากตายจริงๆถ้าอยากตายแล้วเตรียมหรือยัง เพราะว่าถ้าอยากตายเนี่ยการตายของคนมันจะมีตายดีกับตายไม่ดีตายสงบกับไม่สงบ งั้น ถ้าอยากจะตายจริงๆคือคำพูดนี้อย่าใช้กับคนทุกคนนะต้องดูอารมณ์คนไข้ก่อนถ้าอยากจะตายจริงๆอยากแบบไหนดีกับไม่ดีสงบกับไม่สงบเนี่ย คือทุกคนร้อยทั้งร้อยก็ต้องการดีแล้วก็สงบใช่ไหมคะถ้าดีแล้วก็สงบเนี่ยต้องเตรียมถ้าไม่เตรียมอ่ะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้สงบ แล้วการเตรียมอะไรบ้างพี่ก็จะให้กระเป๋า3ใบค่ะกระเป๋า3ใบใบแรกคือทานซึ่งคน ทำยากแต่ว่าไม่เหลือวิสัยแล้วทำแล้วได้บุญมากก็คืออภัยทานนะคะทานให้กับ ตัวเองเนาะบางคนที่เป็นมะเร็งจะชอบโทษตัวเองอุ้ยอดีตถ้าตัวเองไม่กินอย่างนี้คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกไม่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย ทานให้กับคนรอบข้างทานให้กับแม้แต่เจ้าหน้าที่ทานให้กับคนมาเยี่ยมด้วยบางทีก็พูดถูกหูไม่ถูกหูนะคะกระเป๋าศีลคนที่นอนอยู่บนเตียงน่ะหลวงพ่อบอกว่าเป็นคนที่มีโอกาส ดีกว่าคนอื่นมีนาทีทองก็คือการรักษาศีล แล้วกระเป๋าใบที่3คือกระเป๋าภาวนาซึ่งทำง่ายมากนอนอยู่บนเตียงอ่ะนอนดูลมหายใจ ตื่นก็นอนดูลมหายใจหลับก็หลับไปไม่เป็นไรก็เป็นการพักแล้วก็ได้เป็นการเตรียมถ้ากระเป๋า3ใบเราพร้อมเนี่ยเราก็จะไปอย่างสงบแล้วถ้าคนไข้ทำอย่างนี้ได้น่ะ อาการอารมณ์อยากตายมันจะลดลง มันจะมีสติมากขึ้น
เคยมีคนถามพระอาจารย์ว่ามันต้องมีทักษะอะไรมากมายไหม บางทีทักษะบางอย่างเนี่ย มันดูเหมือนจำเป็นนะ แต่พระอาจารย์ว่าสิ่งที่จำเป็นยิ่งกว่าอย่างอื่นอันดับแรกคือ ใจเราอะ ที่คิดจะช่วยเหลือต้องมีให้ได้ก่อน
ทั้งจิตอาสาทั้งพระสงฆ์นั้น คุณสมบัติพิเศษก็คือจะต้องมีความเมตตา มากๆคนเจ็บไข้ได้ป่วย บางทีนะ เราไปหาเขาเขาไม่พูดกับเรา ที่เขาไม่พูดไม่ใช่เพราะเขารังเกียจเราหรือไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้จักเราแต่เขาอยู่กับอารมณ์ความคิด ความทุกข์ เขาอยู่กับตัวเองคืออยู่กับความทุกข์ความคิดที่มันคิดไปต่างๆนานา นั้นถ้าเราไปทักทายเขาด้วยคำพูดที่อ่อนโยน สัมผัสที่อบอุ่นเนาะบางครั้งแค่นั้นเอง เขาเปิดใจเขาได้
ตัวผู้จะทำงานด้านนี้เนี่ยต้องหมั่นฝึกฝนตนเองที่จะเฝ้า ดูใจตัวเองให้เป็นด้วย เวลาเราไปเนี่ยอาจจะเกิดความกดดันนะ พอเกิดความกดดันปุ๊บเราอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เพราะถ้าเราฝึกใจของเราอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆให้มีคนรู้เท่าทันใจตัวเองแล้วก็สลายความรู้สึกเหล่านั้นออกไปได้ เราก็จะสามารถที่จะทำงานได้อย่างง่ายดาย ไม่เพราะพะวง
การไปทำนั้นน่ะ อย่าหวังผลว่า สำเร็จดังใจเราอย่าไปตั้งเป้าหมายว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ถ้าเราตั้งไว้แล้วเราจะผิดหวัง วันเนาะ ตาเป็นคุณตาที่อายุยืน
คือจริงใจในทีมและจริงใจกับคนป่วย จริงใจกับเขาจริงๆต้องมีความเพียรพยายามเขาไม่รับเยี่ยมวันนี้ วันหลังเราไปเยี่ยมใหม่ นี่คือคำพูดที่ ทีมพาเยี่ยม จะจำไว้เสมอพี่ก็จะพูดเสมอ วันนี้ เรามาเยี่ยมเขาวันนี้น่ะได้แค่นี้ วันหลังเรามาเยี่ยมใหม่
ได้พูดคุยกับพระหลายๆรูปที่เริ่มต้นทำงานเนี่ย
สติก็อยู่ใน
จะมีความรู้สึกว่า เราจะทำได้จริงหรือเปล่า
พระ
เราจะทำได้ไหมเราไม่ใช่ครูบาอาจารย์เราเป็นพระใหม่ คือความไม่มั่นใจตัวนี้แหละที่อุปสรรคที่สุดแต่ถ้า เขาสามารถก้าวข้ามความรู้สึกตัวนี้ได้ โดยการให้โอกาสตัวเองไม่เป็นไร ครั้งที่หนึ่งเราก้าวเท้าแล้ว มันต้องมีก้าวที่สองต่อไป มีก้าวที่สามต่อไป ก้าวแรกอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็ไม่เป็นไรเรามีครั้งที่สองให้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ในแต่ละหมู่บ้านหรือในแต่ละตำบลน่าจะมีพระประจำตำบลนั้นเพื่อสะดวกในการเดินทาง แล้วก็เข้าใจด้วย เข้าใจหัวอกหัวใจ คนวัฒนธรรมเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ คนบางโรงพยาบาลเนี่ยต้องการพระมาร่วมด้วยในทีม พระก็อยากจะไปทำงานในโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาเยี่ยมคนไข้ถ้ามีการ จัดสรรหรือมีการจัดประชุมหรือมีโครงการอะไรที่ เปิดเวทีให้พระตรงนี้กับโรงพยาบาล ได้ มองเห็นกัน
เรามองเห็นรอยยิ้มของผู้ป่วย มองเห็นญาติของผู้ป่วย มันทำให้ใจของพระเราเองเนี่ย มีความสุขไปด้วย เพราะว่าพระเราเนี่ย เรา อยู่ได้เนี่ยต้องอาศัยคฤหัสถ์ออกบิณฑบาตอย่างเงี้ย ฉันทุกมื้อต้องอาศัยโยม ยามใดที่เราประทังชีวิตด้วยอาหารเราต้องอาศัยโยม แต่ยามใดเมื่อโยม กำลังทุกข์กำลังจะจากโลกนี้ไปเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เราควรที่จะไปให้กำลังใจ ควรที่จะไปร่วมดูใจแล้วก็ไปชี้ทางความสุขใจก่อนที่จะจากไป
ที่แรกพี่คิดว่าอาสาจำเป็นต้องให้คนอื่น จิตอาสาไปดูแลผู้ป่วย แต่พอพี่ทำไป มันกลับเป็นว่า ดูแลตัวเอง ให้ตัวเอง พี่ไปเยี่ยมคนป่วยคนป่วยเล่าประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งให้พี่ฟัง พี่ก็เอามาปรับใช้กับตัวพี่คนป่วยจะให้กำลังใจพี่พี่ให้เขานิดเดียวแต่เขาให้พี่เยอะมากกว่า
ทำไมคนถึงทำงานไม่เหนื่อยพี่เข้าใจแล้ว เพราะมันมีความสุข มันอยากจะทำนอนเสร็จเมื่อไหร่จะเช้าวะจะได้ไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปตรงโน้น2 ปีผ่านมาที่เป็นมะเร็งไม่เคยยิ้มเลยวันนี้ยิ้มได้ แค่คำพูดของเรา2-3 คำหรือแค่เรานั่งฟังเขาอย่างเดียว เขามีความรู้สึกว่าเขายิ้มได้เนี่ยมันยิ่งใหญ่นะสำหรับจิตใจของเรา
ชีวิตของการบวชของเรา ก็บวชเพื่อจะเรียนรู้ เรื่องจิตใจ เรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นถ้าพระหันมาสนใจ ที่จะ ทำงานด้านนี้หรือว่ามาฝึกฝนด้านนี้เข้าใจเรื่องนี้และนำเรื่องนี้เข้าไปดูแลผู้ป่วย เมื่อนั้นเนี่ยพระอาจารย์ว่านั่นคือการทำหน้าที่ ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณพระอาจารย์ไม่จำกัดเรื่องศาสนาด้วยนะ พระอาจารย์มองว่าทุกคนเนี่ยมีจิตวิญญาณเหมือนกัน และพระอาจารย์ก็ไม่ได้มองว่าเฉพาะพระสงฆ์ที่ทำได้ด้วย ทุกๆคนก็สามารถทำได้ ถ้าได้รับการฝึกฝนและเรียนรู้